ครับ วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องของน้ำมัน2จังหวะนะครับที่ หลายคนก็สงสัยว่า มีหม้อน้ำแล้วใส่น้ำมัน2จังหวะเนี่ย จะช่วยลดความร้อน ได้ดีแค่ไหนสำหรับ น้ำมัน2จังหวะที่มีคุณภาพสูงๆหน่อย นะครับ คือที่เรา ใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันก็มีหลายเกรดนะครับ น้ำมันออโต้ลูป นะฮะน้ำมัน 2T คือตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ใช้ทั่วไปในบ้านเราก็คือถือว่าเป็นเกรดกลางๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะราคาก็อยู่ประมาณ70นะครับผมซื้อมา70 บาทนะไม่รู้ อาจจะแพงหรือถูกกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีตัวที่ถูกกว่านี้อยู่ก็คือ ตัว50 บาทนะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้ก็ใช้กันทั่วไปนะครับ ก็ ถามว่าดีไหมสำหรับรถ อย่างรถโนวาเนี่ยรถ เนี่ยคันนี้ครับโนวา RS Super เนี่ยรถเล็ก นะครับ110 cc ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าก็มีมาตรฐาน อุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับ นะตัวนี้นะครับ ส่วน มันจะแตกต่างนิดนึงฮะตัวนี้จะใช้ผ่านปั๊ม สองจังหวะปั๊มตัวนี้นะครับปั๊ม 2T นะครับ ก็จะเปิดเวลาบิดคันเร่งก็จะเปิดให้น้ำมัน ไหลเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับ ผสมเข้าไปนะครับ นะแต่มันจะแตกต่างจากตัวนี้ครับ ตัวนี้จะแตกต่างนิดนึง นะครับ เพราะตัวนี้ คือต่างตั้งแต่ราคาแล้วครับ แล้วก็เนื้อของ สาร ที่เป็นส่วนผสมของ ตัว 2T นะครับ ตัวนี้เป็นของ สวีเดนนะครับ Made in Sweden นะครับผลิตในที่ประเทศสวีเดนนะครับนำเข้านะครับ เป็นของฮันสวาน่านะครับ ซึ่ง จะ ไม่เหมาะที่จะเอาไปเติมในถัง ออโต้ลูปแต่เหมาะที่จะผสมลงในถังน้ำมันเลย นะครับเพราะว่าเขาใช้กับรถสูตรนะครับมีอัตราส่วนในการผสม อยู่ที่1:50นะครับ นะจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เติมในถัง ออโต้ลูปแล้วก็วิ่งผ่านสายมาที่ปั๊ม ครับปั๊ม 2T ของเรานะครับก็ใช้งานทั่วไป นะครับแต่ตัวนี้ ใช้กับรถสูตรรถสูตรไม่มีปั๊ม 2T นะครับต้องผสมลงในถังน้ำมันเลย นะครับในอัตราส่วนที่ เขากำหนดให้นะครับ แต่ก็ต้องดูที่อุณหภูมิของอากาศด้วยนะฮะถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็น1:40นะครับ ถ้าอากาศหนาวก็จะเป็น1:50นะฮะ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้แบบจริงๆจังๆนะครับเพราะว่ารถผมก็ยังไม่เสร็จนะครับ NSR กำลังประกอบอยู่ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่ใส่ในถัง 2T ธรรมดานะครับก็วิ่งผ่านสายมาที่ปั๊ม นะครับ ก็จะมีผสมถังบ้างเล็กน้อยนะครับครึ่งฝานะครับเพื่อ ให้น้ำมัน แก๊สโซฮอล์ หรือว่าเบนซิน 95 นะครับ 9591 นะครับไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับเนื่องจากว่า น้ำมันพวกนี้มีส่วนผสมของ แอลกอฮอล์อยู่พอสมควรนะครับไม่เหมือนเบนซินสมัย 30 ปีที่แล้วนะครับที่มีความ ชุ่มฉ่ำด้วยสารหล่อลื่นอยู่ พอจับดูมันจะรู้สึกว่ามันๆเนี่ย แต่ถ้าว่า ปัจจุบันนี้มันระเหยเร็วนะครับ พอผสม 2T ลงไปในถังสักครึ่งฝา ก็ช่วยได้นะครับรู้สึกว่ารถวิ่งดีขึ้นถ้าใส่เยอะไม่ได้นะฮะใส่เยอะนี่ลื่นเกินนะครับ พอลื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังอัดหายนะครับก็ จะลำบากอีกนะฮะอันตรายนะครับเลย ขี่รถไปในทางไกลๆเกิดมีปัญหารถไม่มีแรงไม่มีกำลังอัดนะครับวิ่งไม่ออกนะฮะ ครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับสำหรับรถ ไม่มีหม้อน้ำยังไงก็ร้อนครับสองจังหวะ รอบจัด ต้องอาศัยหม้อน้ำช่วยนะครับ นะฮะอย่างHonda Beat นะครับ NSR LS DAT พวกนี้เขาจะมีหม้อน้ำอยู่แล้วนะครับรถพวกนี้ก็เลยวิ่งได้ไกลหน่อย นะครับ ส่วนพวกนี้โนวานะครับเป็นเสื้อลม เสื้อลมก็จะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับการ วิ่งระยะทางไกลๆนะครับก็อยู่ที่การใช้งานครับผมนะฮะ เราก็รู้ศักยภาพของรถเราเราก็ ดูแลถนอมมันหน่อยนะครับถ้ามันร้อนมากก็จอดพักหน่อยนะครับมันไม่เหมือนสี่จังหวะนะครับ ดันยาวๆได้นะไม่เหมือนกันนะครับ ปกติผมก็ขี่ ตัวข้างในนะฮะตัวในบ้าน ตัวของ 50F นะครับเป็น CBR นะครับ4สูบ นะครับจะดันยาวสัก100กิโล200กิโลก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะกำลังเพียบครับ แรงม้าก็เกือบ90แรงม้านะฮะ สำหรับตัว CBR 150 650F เป็น sport touring นะครับขี่ท่องเที่ยวสบาย นะครับ แต่มันก็คนละอารมณ์กับ2จังหวะ2จังหวะมันได้ความจัดจ้านทันใจ ตอบสนองทั้งเสียงทั้งรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็ เป็นคลิปที่พูดคุยกันนะครับเรื่องของน้ำมันหล่อลื่นนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าได้ทดสอบรุ่นยี่ห้ออื่นๆผมก็จะทำคลิปมา นำเสนอ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ ครับก็ฝากติดตามโมโตวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ